เอ้ยโยก็ต้อนรับสู่ช่องภูชิภูริช channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมอ่ะมาเล่น Roblox แบบ Rainbow Friends นะครับผม เออภูริชอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยมานี่มานี่มานี่ภูริชภูริชไอซุนโยลูซุนโยโด
อะไร
ซุนโยโดนี่ชี้อยู่นี่
ไม่เห็นภูมิผมไม่เห็นภูมิ
ภูชิอยู่ข้างสาวๆอยู่เนี่ย
อ่าช่วยช่วยผมด้วยผมติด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 
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยผมมองไม่เห็นครูสวัสดีครู สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ยอย่าจูบ วันนี้ผมผมมีแขกรับเชิญมาเล่นด้วยก็คือคุณภูริศนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราไม่ได้มาเล่นกันนะเราไปหาลุงลุงคนนั้นอ่ะ
ไปละ
วันนี้เราจะมาเล่นให้จบเกมอ่ะลุงบอกว่าอยากให้พวกเรามาเล่นให้จบแมปมานี่แล้วมานี่แล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
มานี่มานี่โอเค
อืม
อย่าเพิ่งมา
เอะ
นี่ภูริศ
อาฉลบดูคนฉลบเอะ
โอเคมาเริ่มกันเลย เล่น Wolfen Chapter สอง
บาย
ภูริศครั้งนี้เราต้องไปตามหารอย เอส โอ เอส นะ
ลอยลอย ขว
เออทำไมไม่นั่งอ่ะไม่นั่งเหรอ
ที่อยากได้
โอเค
ข้ามกดข้ามสิ
กดข้าม
กดแล้ว
โอเค
สิบสี่
เกมสตาร์ท
เกม เก็บเข้าเกม
เอ้ยโย่ต้นไม้สีขาว
โอ้ต้องมาต้องมาสวยจังสีเขียว
โอ้ยทำไมต้นไม้มันสีขาวเนี่ยเออมันดาวน์โหลดไม่เสร็จ
อ่า
อ้าวลุง
ลุงลุงโทนี่
ลุงเทียมไม่ใช่ลุงโทนี่
ลุงโทนี่
ลุงเทียมระบบ security มัน มันยากเหลือเกินแล้วว่าแต่เด็กๆใกล้จะมาหรือยังวันเนี้ย้
ยักษ์ มาแล ว มาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วลุง
อ้าว ลุงวันนี้ โอเค มากันแล้วนะ วันนี้เรามา
เย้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 
เรามาล่าท้าผีกันนะ วันนี้เรามาล่าท้าผีดีนี่ปีศาจนะกันนะ แล้ววันนี้เราต้องไปลบหลู่ลบหลู่ไอไอไอแดงนะ
ไอแดงหัวหน้ามัน
เราต้องไปลบหลู่กุมารทองด้วยนะครับผม
โอ้ ลูกเตะ
โอ้โห
ลูกเขาเตะ
อย่าไปลบหลู่ผีนางรำนะครับครูเดี๋ยวลุงครับ อย่าไปลบหลู่นะลุงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุง
แม่งไม่
อือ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 
โชนี่ลูกโทนี่
สวัสดีไอ ไอไอหัวกลม
หัวหัวก้มจักเจย
โอ้โหหน้าตาอย่างตลกอะไม่เห็นน่ากลัวเลย
อ่าผู้สีแดงครับมีข้าวไหม
คุณครับทำไมถึงคุณมองไม่เห็นครับคุณกรีนโดนคนเอาอะไรมาจิ้มหน้าครับเอาจิ้มมาจิ้มตาเนี่ยงานนี้มันต้องสนุกแน่นอน
อ๋อ ก็ก็โดนก็ก็โดนเขาจิ้มตุ่นแล้วที่ตา
งานนี้พวกแกไม่รอดแน่
ลอกสิ
รอด พวกเราเป็นมือโปรใช่ไหมภูริศซุนโยโน
ใช่ วิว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 ไปแล้วไปแล้ว
ซุนโยโน ไปไปไป
ไปช่วยด้วย
ไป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  เก็บหลอดไฟ เอส โอ เอส เฮ้ยผีผี ผี ผี ผี
ไม่ใช่อยู่ด่ะ
ผี ภูริศผีผี ผีกองไกล
ผีกองไม่ไม่ใช่
เอาน้องปลาบลูสน้องปลาบูดเอ้ยภูริศมานี่มานี่มานี่มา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 
มาแล้วหากองหากอง
มานี่
หากอง
โอเคตามภูริศไปแล้วกันนะครับ
นี่เจอ
นี่ไงภูริศภูริศดีภูริศไปด้วย
สไลด์ผมสไลด์กอง
ภูริศบลูมันอยู่ไหม
ไม่อยู่
โอ้อยู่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 
โอ้โหกีกีช่วยด้วยไม่กี
โอ้พระเจ้าช่วยเอ้าสวัสดีเพื่อนยังมันไปยัง
เออชี้เจอผมนี่เจออันหนึ่ง
หยิบหน่อยหยิบมา
ได้แล้ว
เออกดตัวบีภูริศกดตัวบี
เออ
มันไปยังกรีนอ่ะ
ไปแล้ว
เออ เออขอได้ขอได้ดิ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปก่อน หาหาจุดเดิมก่อนอยู่ไหน หาจุดเดิมไม่ช่างยังบะ
เบลอเบลอเบลอบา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 บุยบาบาบุย
ไปแล้วไปแล้วหาหา
บาบาบุย
เจอแล้วหนึ่งเพื่อเอาไปหนึ่ง อยู่ไหน
โอ้เราไม่ได้สักอันเลยมีแต่ภูริสดิ
เอาได้หนึ่งอัน หากอง
โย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 กรีน ภูริสกรีนมันมาดักทางที่เราเกิดอ่ะ อย่าไปทางนั้นนะมันดักอ่ะ โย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 
เดี๋ยวย่องย่องก่อน ผมย่องก่อน ยองแบ้ ผมปวงแบ้
ภูริสอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่นี่
โอเค
อยู่ อยู่อยู่วงชิงช้า
โอ้ยตกใจหมดผี
ผีหอย
โอ้โหผี
อยู่นี่
<coughs> โอ้ยย่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเหยียบตูดเลย
หลัง หาเกอร์
โอ้ยโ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 ย ย ไม่นะซุนโย
เนี่ยไม่เป็นไรผมเกิดใหม่ผมผม
มันเกิดใหม่ได้ไงมันต้องใช้ Robux มันเกิดใหม่ได้เหรอ มันต้องใช้ Robux นะภูริศ
อ่า
สรุปว่าเราไม่มี
อ่าจบข่าว
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาภูริศใหม่ละกันนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมออกเกมไปหาภูริศใหม่อีกทีละ
โอเคเข้าใหม่ ไม่กี้
ภูริศออกเกมเข้าไป
สามสองหนึ่งไป
ไป โอ้ล่ะ
เว
อันนี้กลับมาเกิดใหม่นะมันเล่นไม่สนุกอ่ะภูริศภูริศหัดดูทางดิพี่ชีเห็นว่าไอ้บูมันเดินผ่านอ่ะ
วิ่ง วิ่งช่วยด้วย
ใช่ไหมมันบลูมันเดินผ่านมาแล้วแล้ว
เว้เว้
บลูมันเดินผ่านนะภูริศ
เว้
ฉันได้ยินเสียงบลูอยู่แถวนี้ทำไมไม่ดูตาวะตา
นี่ก็ก็ผมยังไม่ดูอะเพราะว่าผมขี้เกียจดู ผมรีบอะ
แล้วทำไมไม่แล้วทำไมจะต้องไม่เมื่อไหร่จะหยุดกดย่องนะคะถามจริงเมื่อกี้
ดีสาม
รอ
ย่อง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 
โอเคลุง
ย่อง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 อะย่องอะย่องอะย่องย่องย่อง
โอเคลุง ลุงอันนี้ อันนี้ผมพาภูริศไปเข้าโรงพยาบาลนะครับผมภูริศหัวแตกเข้าห้อง ไอ ซี ยู ครับ
เย้ ผมไล่มู
หัวเกือบระเบิดเลยนะครับภูริศอ่ะ
เดอะมูจริงครับ
แล้วตอนนั้นอ่ะลุงเล่นเอาลุงเออไอไอไอบลูมันมันเลียหน้าภูริศดิ
แวะ
มันมันเอาฟาดไปเนี่ยฟาดไปเนี่ย
จบข่าว
แล้วผมก็เลยเอามันเอาไปเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ลง
ลุงเตรียมรออยู่
มาแล้วมาแล้วอุชิอยู่ไหนขอขอขอจุ๊บหน่อย
ผมเอาหัวมาเย็บอะไรต้องเอาแพทย์มาเย็บหัวนะครับ
แอะผมตุย
โอ้ยไอเด็กคนนั้นน่ะหัวแตก <laughs> ต้องต้องเข้าโรงพยาบาล
อะไรบอก
เป็นเด็กอะไรวะเนี่ยไม่มีไหวพริบเลย
อุชิ อุชิ
อ้าวพวกเธอมาแล้วแล้ว
อุชิ อุชิ
แล้วภูริศเป็นยังไงบ้างล่ะ
อุ
โอเคภูริศเกือบตายแล้วครับภูริศว่าภูริศเกือบตุยแล้ว
ชิ อุชิอุชิ ชิไอชิไอ
แล้ว เกือบเข้าห้องพยาบาลและเข้าห้องไอซียู
อุชิคนนี้คือคนที่ย่องเขาย่องย่องย่องลุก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 
โอเค เอาล่ะไปตามหา เอส โอ เอส ต่อละกัน
อุชิดู
เอาล่ะไปหาไอ้ฉันเลยเราไปลบหลู่กุมารทองต่อ
เว้ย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  เอออีกแล้ว ติดนิสัยหรือเปล่า เดี๋ยวแปะ
ไม่ได้ติดนิสัยว้ายกันแปะ
อย่า อยากเข้าไปอยากเข้าไป
แบะแบะแบะ
โอ้
ไอใส่หน้ามาเลย โอเค
เวลาเต็ม
เรื่องนี้หน้าตาดูติงตอง
เวลาทิ้งต้องใส่โหด
ติงตองแต่โหด
คุณแดงครับผมขอจริงสีเขียว
คุณแดงครับผมขอเรียกคุณแดงเลย
อร่อย
อ๋องานนี้พวกแก จบไม่สวยเหมือนไอ้ภูริสแน่นอน
จบสวยสิ
เออใช่จบสวยเพราะว่าพวกเราเป็นโปรเมื่อกี้นายบอกว่าเป็นโปรอะภูริสภูริสได้สม
อาไม่ก็
ภูริสเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้วนะครับ
อ้าว
หัวหัว หัวเกือบเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยชอบยากเว้ย โอ้ยโอ้เสียงบลูมันเหมือนว่าอยู่แถวเนี้ย เอาอีกแล้ว
ไอ้ไอ้โอ้ยขัง
ไม่เป็นไรภูริสดูชี้แล้วกัน
แม่ไปเล่นแบบเล่นแบบอื่นไหม
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรภูริส เออภูริสไปรอแมปนั้นนะเดี๋ยวชี้ตามไป
แบบอะไร
ดอฟอร์มทูหรือว่าแล้วแล้วแล้วก็ไปเล่นรถแข่งกัน
เล่นเล่นอันนี้ว่าสนุกกว่ากัน
เล่นเกมอื่นรอไปก่อนเดี๋ยวดอฟอร์มทูเดี๋ยวมาเจอกัน
เล่นเล่นเล่นแบบเจ
ดอ ดอฟอร์มทูแล้ว
เล่นเล่นปั่นจักรยานดีกว่าสนุกกว่าเยอะ
โอเค
เล่นเล่นแบบปั่นจักรยานปิ้วปิ้ว
มัน โดนอีกแล้วนะคุณลิศ
เข้าห้องเข้าห้อง
มีสมองไหมเนี่ย
เออ เอาเข้าอยู่กูกินเลย
แล้วแล้วเราไปเล่นแมปเน็กบอกไปด้วยกันนะใช่ไหมรอก่อน
นี่เพื่อ
อ่า คุณลิศ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่อยากพลาดงานปาร์ตี้นะลุงเดี๋ยวผมจะไปไม่ต้องเอาไปส่งนะเอาเอาเพื่อนไปส่งแทนอะไร
เพื่อมาส่งไฟบาท
อ่าพอโลพลี เดี๋ยว
แล้วยี่สิ
โย่ได้แล้ว
อ่าที่ออกเกมเข้าหาแท้ได้ไหมนี่จะได้แบบเดิม
เออเออเดี๋ยวเล่นนั้นนั้นไปรอก่อนนะได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เล่นแมปปากจะ
เดี๋ยวชิปไปเดี๋ยวชิปไปเล่นแมปจักรยานแล้วก็ดอฟอร์มทูนะ
เราเราที่
เออทุกคนครับขออนุญาตให้ภูริไปขี่ก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้มีพญาเหยี่ยวเหยี่ยวบินบินผ่านนะความเดิมตอนที่แล้วโอ๊ย บราว นี่ นี่แม่คุณยายสปรูด โอ้โหกรีนมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลย
โอเค โล
ไปยัง เพื่อนกินไปเลยยัง เออน่าจะไปแล้วนะ ลำมันลำแถวเนี้ยโอ้ยที่เกือบแล้ว โอ้โหเดินผ่านมาเมื่อกี้เห็นเพื่อนนอนอยู่อะ
อ่าที่ออกเกม เขาเห็นเราคุยอยู่เลย
จะเล่นด้วยเหรอ
ครับ
เออยิ้มไม่อยากพลาดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรอีกครั้งก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออรอบนี้จะไม่พลาด
เออภูริสเล่นอันนั้นอันนี้เออเออก็ได้ครับก็ได้ลุงเดี๋ยวผมไปพาภูริสไปหาหมอนะอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าสามสองหนึ่งชู
ภูริสหัดดูดูทางด้วยนะโอเคไหม
ค่ะ ไปเข้าเออติ๊ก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 
ซุนโยนู
ติ๊กติ๊กโชว์ดิ
นั่งนั่งนั่งภูริสนั่ง
แอบมาดิ
โย่ภูริสไปไหน
เดี๋ยวผมอยู่
อาซุนโย
ผมอยู่นี่
ซุนโย
ผมอยู่นี่
โอเคเป็นไงเดี๋ยวลุง
หัวหัวแตกไปสามครั้งแล้ว
หัวเทพกระโตก
ไปสองครั้งแล้ว
ภูริสเป็นกระสอบทรายให้บลูนี่หว่า
เพื่อมูล
โอ้โหเป็นตัว ตัวกระสอบทรายต่อยที <laughs> เป็นกระสอบทราย
เออก็ก็ก็ลี
สอบ ทรายกระสอบ
ชีก็ก็ลีก็มองไม่เห็นทางอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใจจะหลังไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไป
เออใช่แล้วแล้วเดี๋ยวแล้วทำไมภูริสไม่หัดดู ทำไมไม่แอบไม่กดกดตัวบีอ่ะ
กด ไม่ไม่
ไม่กดในมือถือ